โอ้ย มาครับนั่นน่ะ วันนี้สิได้จักโตโบเมื่อวานนี่คนเขาฝ่ามาเร็วคือกันครับมาหลายกัน พอดีมันนี่ว่าสิบ่มาสิดครับแต่เหยื่อเหลือนี่ครับตัวเดียว ตัวใหญ่ผมเสียดายเหยื่อก็เลยมาเนาะ นี่เอาเบ็ดมาสองคันครับครับมาตีหาปลาคอขางฟังเนาะครับที่ไปตีฟังผลอันนี้มาตีเบิ้งปลาโดกัน ว่าเดี๋ยวปลาคอไปตรงนี้ครับผมตัวบุกใหญ่กับโลสามอยู่ครับผม เผากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ไปครับผม ชีมีตกกัดเฮาบอกมาเลยของว่านี้คนกวนหลายครับ ไม้มันก็แตกแล้วครับ ทีเรียบร้อยบ่ต้องไปกินยังหลายครับ <laughs> ยำแรงแห่งแต่หลายครับยำแรงมีคนมาแล้วโอ้โหทั้งปืนทั้งอันนี้ครับคนสุมยิงครับผม ยิงป่าเขาก็ได้อยู่ครับได้ปลาโดได้ปลานี่อยู่ ยังหลายป่า เดี๋ยวสิมีมาเรื่อยๆนี่แหละครับผม ปลาโดก็สิเคี่ยวขึ้นครับ เริ่มเครียวแล้ว โอ้ย โอ้ยรุดครับ โอ้รุด อืม โอ้ย โอ้เรียบร้อยเลยครับตัวเป็นไง อ๋อเงี้ยตัวเดียวครับ ปิดอีกเนี่ยนะนะ นี่ครับเอาแท้ นี่ครับ เอาแท้ตัวนี้ มาแล้วตัวนี้ มากินแล้วครับ เออมีแต่หัวนี่ละ กินแล้วครับ เออ ไป อ่า อืม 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 เออ บัดเบา อู้เสียงใจตื่นตึบๆเลยบัดนี้ เสียดายที่ อ้าว เอ้ยตัวที่สองทรงยางคือผมเอาแต่สายมันตึงผมเอาแต่แรงไปทางผุดผมลืมเช็คก็สายมันมันขาด ยอดพักเกษตร นี่เอากระดีไก่ส้นมา อืมใช่แล้วครับ อืม อืมเอา บัดบอกอยู่ครับ แต่ก็เท่าไหร่อยู่นี่ อืม บ่ออก ทีสามแล้วไง ตบใส่หน้า โอ้ ถ้าสีได้ เขาดีกว่า บอกตาไปเลย วัดบอกครับเมื่อกี้